เมื่อวานฉันโทรหาคุณ คุณบอกว่าคุณยุ่งอยู่ ซาซานส่งรูปมาให้ฉัน ฉันเห็นแล้ว คุณยุ่งอยู่จริงๆ คุณยุ่งกับการดื่มเที่ยว คุณเป็นหมอที่ดีจริงๆนะ
ดื่มเหล้าแล้วจะทำไม เป็นหมอดื่มเหล้าไม่ได้เหรอ ฉันยังเปิดคลับเลย เธอเป็นอะไรกับเขามายุ่งขนาดนี้
ลู่เซียว
ใช่ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขา ฉันไม่ใช่ใครทั้งนั้น ในเมื่อหมอกู้ยุ่งขนาดนี้ ต่อไปเรื่องของครอบครัวเราก็ไม่รบกวนคุณแล้ว แล้วก็ฉันจะพาพ่อไปรักษาที่ต่างประเทศ รุ่นพี่จัดการให้พวกเราหมดแล้ว พวกเราไปได้ทุกเมื่อ
แล้วแต่คุณเลย
ขอโทษที่รบกวน
เซียวเซียวก็มาแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ไหน
ฉันไปก่อนนะ
อ้าวเซียวเซียวเธอเป็นอะไรอะ
ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หมอกู้กล้ารังแกเธอขนาดนี้ฉันจะไม่คิดบัญชีกับเขา
เออนี่ เขาไม่ได้รังแกฉัน เธอไม่ต้องไปคิดบัญชีกับเขา ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาอยู่แล้ว ไม่มีสิทธิ์โกรธหรือเสียใจ พวกเธอสนุกกันไปนะ ฉันไปก่อนละ